สวัสดีครับพบกับแจ้โปรระเบิดอีกครั้งนะครับวันนี้เราก็อยู่ที่โตโยต้าชุมแพเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมจะพามาอัปเดตชุดแต่งตอนเดียว สี่คูณสี่ รอบคันนะครับผมราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมตัวนี้นะครับ <laughs> อ้าวพี่หนุ่ม คนมันเอ่อพี่หนุ่มใหญ่หน้ายากนะครับ
สวัสดีครับ
ไม่ได้เข้ามิกกันมานานแล้ว
จำ จำซ่องกูไม่ได้แล้ว
<laughs> อ่ะอันนี้รถรถใครพี่หนุ่ม
รถลูกค้าผมนี่แหละครับ
อ่ารถลูกค้าพี่หนุ่มนะครับ ตัวนี้ก็
เอานี่ไว้ทำไมนี่
ลากจูงครับผม
ไว้ทำไมนี่
อืมตะขอลากจูง
เหล็กแท้ไหมนี่
เหล็กแท้ครับ
ป้าดตัว
อย่างแน่นแน่นเอียด
ชุดนี้จัดไปห้าหมื่นห้าพันบาทครับ
จัดเองเลยนะ
ไม่ต้องกังวลเรื่อง ติดแผ่นป้ายนะครับ
ครับ
เราแกะข้างนอกข้างเทิงครับ
โอ้
แล้วไม่ต้องไปแกะข้างล่าง ตำรวจไม่จับด้วยไม่ได้บังแผ่นป้าย
ตอนนี้เราจะไปส่งที่ไหนพี่หนุ่ม
พิกัดคือน้ำหนาว
น้ำหนาวเห็นไหมครับก็เรียกได้ว่าลูกค้าเนี่ยอยู่ที่ไหนเราก็ไปส่งนะครับขอแค่ว่าซื้อกับเรานะครับผมไม่ต้องเป็นกังวล
ไกลแค่ใดกลับไป
ครับ
นี่ใจกว่า
อยู่หนองคายครับ
น้องคาย
อืมอยู่หนองคายเราก็ไปส่งครับผมเกือบจะข้ามโขงแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาอัปเดตชุดแต่งตอนเดียว
เกือบแม่สิข้ามโค้งแล้ว
สี่คูณสี่ ใหม่นะครับโฉม สองพันยี่สิบสาม นะครับ ราคาชุดแต่งอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมไปดูกันเลยครับ ครับผมนี่ครับ คันนี้นะครับเป็นชุดแต่งราคา ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมอัปเดตชุดใหม่เลยชุดปัจจุบันเลยนะครับโฉม สองพันยี่สิบสาม นะครับผม อ่ามาดูกันว่า ห้าหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยเราได้อะไรไล่ไปจากข้างหน้าเลยครับ ด้านหน้านะครับสังเกตว่าจะมีกันชนนะครับชุดแต่งออฟโรดชุดนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นชุดแต่งที่ลูกค้า ซื้อเพิ่มนะครับผมก็นี่นะครับชุดแรกนะครับเป็นกันชนหน้านะครับมีตะขอนะครับสองฝั่งนะครับผม นี่นะครับสองฝั่งเลยนะครับ ถัดมานะครับเป็นตัวซุ้มล้อนะครับผมนี่นะครับ ซุ้มล้อที่เคลือบกาวมาอย่างดีเลยนะครับ ซูมเข้ามาดูใกล้ๆเลยนะครับอันนี้คือเคลือบกาวมาอย่างดีนะครับกันลอกนะครับ ก็ทนทาน อุปกรณ์ตัวนี้รับประกันทุกชิ้นนะครับผมถัดมา บันไดข้างนะครับผมบันไดข้างก็ทรงตะข่ายนะครับตัวนี้นะครับเป็นตะข่ายนะครับ ก็เรียกได้ว่าสวยงามมากๆนะครับผมแล้วก็ถัดมาอีกนะครับตัว ล้อนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นยาง ล้อแม็กนะครับ พร้อมยางนะครับลายออฟโรดนะครับผมตัวนี้ขอบยางอยู่ที่ สอ ร้อยหกสิบห้าทับ เจ็ดสิบนะครับผมทับเจ็ดสิบนะครับ อาร์ สิบหก นะครับก็คือขอบสิบหกนั่นเองนะครับ ก็ถือได้ว่าลายแม็กลายนี้แล้วก็ยางตัวนี้สวยมากๆเลยนะครับถัดมา ตัวด้านหลังนะครับมาดูด้านหลังนะครับตัวนี้ที่ตัวเดิมที่ผม รีวิวไปมันจะไม่มีกันชนหน้าแล้วก็ roll bar นะครับตัวนี้ก็เป็น roll bar ขึ้นมานะครับก็คืออัปเดตชุดแต่งตัวนี้คือแต่งเต็มจริงๆนะครับบอกไว้เลยว่าแต่งเต็มจริงๆสายลุยเนี่ยต้องต้องมาแล้วครับ สังเกตว่าตัวนี้เป็น สี่คูณสี่ นะครับผมตัวรีวิวคันก่อนเนี่ยผมจะรีวิวตัวสีเทาดำไม่มี roll bar ไม่มีกันชนไม่มีกันชนหน้านะครับแล้วก็มาดูกันชนท้ายนะครับผม กันชนท้ายตัวนี้ของเราก็มีห่วงนะครับ มีตะขอนะครับตะขอห่วงลากจูงสองอันเหมือนกันนะครับผม ก็เรียกได้ว่าจัดเต็มจริงๆนะครับชุดนี้นะครับ มาดูส่วนด้านในรถนะครับ ตัวนี้นะครับรถเป็นเครื่อง สองจุดแปด นะครับความแรงไม่ต้องถามถึงนะครับแรงแน่นอนปีนอ่าเขาเนี่ยสบายๆเลยนะครับผม ตัวด้านในก็จะมีนะครับ หน้าจอทัชสกรีน แปด นิ้วนะครับผมตัวนี้นะครับ เรียกได้ว่าตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะครับหรือใครที่อยากดู YouTube ได้ก็สามารถไปดูย้อนไปดูในคลิปของผมได้นะครับผมทำไว้อยู่นะครับวิธีการเชื่อมต่อ YouTube นะครับ เรียกได้ว่าออปชั่นจัดเต็มนะครับมีระบบ ขับ สี่ นะครับขับ สี่ High ขับ สี่ Low นะครับผมมีหมดนะครับ ครับผมก็ได้เห็นไปแล้วชุดแต่งตัว สี่คูณสี่ ตอนเดียวตัวนี้นะครับราคาชุดแต่งตัวเต็มนี้ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับอุปกรณ์รับประกันทุกชิ้นนะครับผม รวมไปถึงตัวล้อแม็กก็รับประกันนะครับผม วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับใครที่สนใจนะครับสามารถทักเข้ามาทางเพจ Facebook ของเราได้นะครับที่แจ้โปรระเบิดนะครับผมหรือช่องทาง YouTube นะครับแจ้คนมันว่างนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตตัวชุดแต่งตัวไหนผมจะรีบเข้ามาอัพให้เร็วๆนะครับก็วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ โอเควันนี้
โอเค เอาไล่เลยทีโอ้ย
ฝากลาพี่น้องหน่อย
เดี๋ยวไล่กันจังไหนวะท่านได้เบาอยู่
โอ้ยเต้นแห้งไหมล่ะ <laughs> มันติแตกก่อนในทุ่งไง
โอเค
โอเคครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับแล้วก็ฝากช่องพี่หนุ่มหน่อยนะครับพี่หนุ่มใหญ่หน้ายากนะครับผมฝากผู้ติดตามแกหน่อยนะครับ เท่าไหร่แล้วยอดตอนนี้อ่ะนิดนึงนิดนึงให้
ห้าร้อยเจ็ดสิบคน
อ่าห้าร้อยเจ็ดสิบอีกไม่เกินปีหน้านะครับแกจะทะลุถึง
ปีนี้ล่ะ
หนึ่งแสน เอ้า
ปีนี้หกหก
หกหกเอาทะลุหนึ่งแสนแหม
โอ้ ยสาธุ
ไม่เกินปีหน้าแกก็ทะลุหนึ่งแสนนะครับเพราะว่าแกเป็นคนขยันทำ YouTube มากวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ลูกค้าคนไหนที่สนใจนะครับ สายเฟี้ยวสายซิ่ง สายออฟโรดมาจัดได้เลยนะครับ เรารออยู่ที่โตโยต้าชุมแพนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ
เฮ้ยบอกแหนมหน่อยเอ้ย
เอาเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ